ทืดึนทืดึน <coughs> ก็กลับมาอีกครั้งกับจอทีวีไม่ใช่จอฉลามยักษ์นะครับ วันนี้ผมได้หลุดออกมาจาก ตัวเมืองแล้ว ตอนนี้ผมได้เป็นอิสระแล้วอืมแต่ภารกิจเรายังไม่สำเร็จเพียงเท่านี้นะ ผมต้องไป ทำอ่าไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเข้าดิวะ ผมต้องไปนี่ครับ ต้องไปอ่าจัดการในพวกที่มัน ทำลายพวกที่อยู่อาศัยของผมพังนะฮะ มันก็คือ มันก็คือ คืออะไรไม่รู้ครับ ต้องไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมกำลัง ว่ายไปรับภารกิจอยู่นะตอนนี้ รับ quest อะอ่าไอ้เหี้ยเจอคนแดก แดกแม่ง <laughs> ตายไส้ติ่ง เออขาขาด ขาขาด ขาขาดแล้วยังไงอืมขาขาดแล้วยังไงฮะ ขาขาดแล้วยังไง แดกแม่งเพิ่มเลือดด้วย <laughs> ทิ้งศพไว้ครับ ศพไว้พวกแม่งดูโอ้โอ้แมวน้ำเหรอ มึงคิดเป็นนิโม่ แดกแม่งเอาแดกนิโม่ดิ แดกแดกแดกนิโม่ เจอเรือ ว้าว พังแม่งทุกอย่างครับ <laughs> ในเมื่อเราได้เป็นอิสระแล้ว แล้วก็เนี่ยไอแมวน้ำแดกแม่ง ต้องไปรับ เราต้องรีบไปรับ quest แล้วนะครับ quest หลักนะ quest หลักคือไอ้สีแดงๆตรงแผนที่นะครับ โอเค บางคนบางทีก็ไม่เห็นหรอกครับ โอเคนะ ไปรับ quest หลักก่อน เดี๋ยว เข้าในนี้สินะ Enter โอเคเบย ต้องไปรับ quest หลัก เพื่อ ทำภารกิจ เออ มันก็คล้ายๆกันแหละ ถ้าไม่ใช่ quest หลักนี้คือไอ้พวกขาวๆฉลามน้อยเหรอเออ มันชอบมากัดผมครับ นี่ปลาทูน่าเหรอ ฮะ รู้จักไหมใครรุ่นพี่ใครรุ่นน้องใครรุ่นพี่ใครรุ่นน้องใครรุ่นพี่ใครรุ่นน้อง แดกแม่งเลย อ่ามานิมงนิโมตามหาพ่อตามหาพ่อเหรอ นิโม่เหรอ ตามหานี่พ่อเหรอไอ้นี่อะไรเนี่ย แดกจะแดกจะแดกจะแดกอ๋อนี่นี่นี่หางจิกตูดเลยมึง อีเอาไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น เข้าไปเลยครับไปรับ quest นะครับ นี่ quest นี้เป็น quest เรือ ส่งสินค้าทางเรือในเกียบเรามันจะให้เราพังเรือสินค้านะ เพราะมันเป็นพวกชั่วเวรกรรมละไลเนี่ย เราเชื่อหรือมันชั่วเราก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ดู เรื่องเรื่องจอมาเรื่องจอ นะผมดูแต่จอทีวีบ้านผมเอง โอเคใน quest mission นี้ผมคือว่าผมก็เล่นมาแล้วนะครับ ถึงมาแค่เนี่ยลองเล่นดูก่อน นะ ทิ้งอะไรลงมาเนี่ยมันทำให้น้ำสกปรกหรือว่า โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
What's going on with all the searchlights?
ชุดเลยชุดเลยชื่อ
Don't know. Some corporate guy is nervous. But this should be an easy competition.
มันบอกว่า
Sludgy water should slow them all down.
ว่า อะไรผมไม่รู้นะครับ
You think we'll catch that big one from the aquarium?
Don't see why not.
มันบอกอะไร big big เนี่ยอะไรใหญ่ๆเนี่ย
We got the right bait and the net's big enough.
วันใหญ่ๆหนึ่งอันใหญ่ๆนี่มันบอกว่าระวังฉลามยักษ์เราเล่น โอเคตอนนี้ เราได้เข้ามาสู่เขตพวก ชานเมืองแล้วครับ มันไม่กึ่งชานเมืองหรอกมันกึ่งอะไรวะ พวกอุตสาหกรรมนะโรงงานปล่อยน้ำเน่าเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วไม่โดนควันมันนะครับไม่งั้นเราเดสสมีล่อฮะ ก่อนอื่นเราต้องมาจุดที่เขียวเนี้ยไปพังเสาไฟฟ้า แล้วแม่ง มันจะได้แบบ มองเราไม่เห็นเนี่ยอืมวอนพังแล้วนะครับผม อะไรวะเนี่ยไม่เก็บอะขี้เกียจ เดี๋ยวด่วนตรงนี้ใส่ระยงระยาง ระยงระยางในทะเลให้ต่อไฟอ่ะ นี่ประตูเปิด โอเค ประตูได้เปิดออกแล้วอุ้ยเฮียเฮียอุ้ยเฮียควันพิษ โอเคครับ ต้องระวังด้วยไฟไฟเมื่อกี้เป็นไฟส่องเนี่ยฮะ มันจะได้ไม่เห็นเราถ้าเห็นเราจะส่องไฟตามเรามา จากนั้นเราก็ไปกันเลยเอาแล้วประตูมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยประตูเปิดเปิดทางไหนวะเอาทางนู้น มีซากปลาเอ้ยอย่าไปกินซากปลาตอนนี้ อดใจรอ สักครู่หนึ่งครับเปิดแล้วเนี่ยประตู โอเคเฮ้ยโอ้โหแสงไฟแสงไฟ มอบ เราไปจุดนี้ครับ ไปฆ่าไปนี่ครับมันคือระเบิดให้ไประเบิดเรือสินค้า กดคลิกค้างไว้นะเพื่อฆ่ามันเห็นเราแล้ว เห็นแล้วมันเห็นเราแล้วมุดเข้ากองมุดเข้ากองเดี๋ยวนี้ปุ๊บปุ๊บมันจะได้มองไม่เห็น โอเคต้องระวังเรือดำน้ำด้วยมันยิงเราเกือบตายได้เนี่ยไอ้เหี้ยนั่นไงผมโดนยิงเลยตายแน่เลย ตายแน่เลย ดำมาเลยวู้โอ้ควันเน่าโอ้ ตายแน่เบย หนีก่อนครับตอนนี้หนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวสู้กับมันไม่ไหวหรอก เอ้ย ตายจริงๆฮะ คุณกล้ายิงกูเหรอฮะ คุณกล้ายิงผมเหรอ ได้อุ้ยอุ้ย ต้องหลบไฟครับต้องเป็นแบบ แบบ Shark Hitman นะ shark นักฆ่า ฟุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปครับไปตามร่อง ร่องท่อฟุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนเรือดำน้ำหัวไอเรือดำนวยหัวค้ามึงอยู่ไหน จะแดกมึงให้ อีห่าดอกทอง อีส้นเตียนน่ะแดกแม่ง เอาแล้วโอ้โหลืมกดค้างครับกำโทษ ไม่ระเบิดนะไม่ระเบิดนะข้ามอะ เรือสินค้าอยู่ตรงจุดแดงๆนะครับต้องไปกด enter ไม่เกิดอะไรขึ้นเอาใหม่ มันยังเหลืออีกลูกนึง อื ย อัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แอนเทอร์ไม่ได้เมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไงอู้ยิงทำไมเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอะ เนี่ยมันช่วยนะ มึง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 นี่ใส่อย่างนี้เหรอ นี่โอ้ยยิงอย่ายิงอย่ายิง ผมยังไม่ได้กัดเลยนะเมื่อกี้แค่ขู่ กัดต่อกัดต่อ เขาบอกว่าปลาฉลามกัดอย่ากัดตอบนะ ไม่มีแล้วตอนนี้ระเบิดหมดไปเอาระเบิดที่เดิมครับ ตรงนู้นนะที่เรามาเมื่อกี้ มันมีตะข่ายเราเลยต้องมุดท่อมาไงครับ ไม่ใช่หรอก เฮ้ยดำบุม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  โอเคเอ้ยเหี้ย เอาฆ่าเรื่องป่าทิ้งหาพระแสงเลเซอร์อะไรเนี่ย โอเคยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิดระเบิดฆ่าไว้ ระเบิดมาโอ้โหหลบ missile ปรจิมิตได้นะน้อง ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเลือดอุ้ยอุ้ยแสงเกือบส่องเห็นอืมเฉียดขี้ไปนิดเดียวเอง เฉียดขี้ไปนิดเดียวเอง อุ้ยอุ้ยเกือบส่องเห็นตูด ตูดฉันใหญ่ใช่ไหมล่ะ เริ่มเริ่มไฟมาละ คนกรีดคนกรีดการ์ดกรีดการ์ดกันใหญ่ เหมือนมีพี่เบิร์ดมาอย่างเงี้ยเหรอ เออกรีดการ์ดกรีดการ์ด บีเดสกายก็ไม่ได้มาสักหน่อยนะ มาโกงมากรีดการ์ดอะไรตอนนี้ เราต้องว่ายไปต่อครับ เรือดำน้ำเนี่ยมันเห็นแต่ว่าเจอจริงๆเลยเรือเรือดำนงดำน้ำเนี่ย มาดำให้ ให้กูเห็นนะอย่ามาดำให้กูเห็นอีกนะ เรือดำน้ำมันยิงมาแล้วนี่คือการหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยมึงว่าดีๆดิ มึงว่ายังไงเนี่ยครับ นี่ผมรู้ทริคแล้วนะอู้อู้อู้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วทืดินทืดิน กำเอ้า ระเบิดคาปากเลยนี่ระเบิดได้ไงวะ ไม่ยินหลบวิสาปราจิมิตได้นั่นนะ ฉลามเดอะแมทริกอะต้องเข้าใจ ว้าว เรียบร้อยในแคบ quest quest เท่าไหร่วะเนี่ย โอเคต้องรีบ save เลยอย่างงี้ save ไว้ไหนดีวะ save ไว้ไหนดีวะ save ไว้ไหนดีอันนี้ที่สามแล้วกันโอเค save เกีย โอเคครับจบไปแล้วนะฮะใน mission นี้ก็ bye